Do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin?
ขากล้อง
ถ้ายังไม่รู้จะกดติดตามพวกเรายังไง สามารถกดติดตามตามนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Family Tips ช่องท่องเที่ยวแนวครอบครัว ตามสโลแกนของเราเที่ยวให้สุดสนุกแบบมีสาระ เปิดโลกทัศน์แห่งการชิม
ทั้งต่อ
กับครอบครัว Family Tips ที่วันเนี้ยเราจะมาอาบน้ำแมวด้วย แชมพูอาบน้ำแมวแบบ
Yes, we know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man. Yes, we know the Muffin Man who lives on Drury Lane.
แห้งกันนะครับ เราไปดูกันไป
กับเกียว
อันนี้คือเจ้า KO ไอโอเคนะครับ
โอเคโอเค
ขอโทษที เจ้าโอเคเดี๋ยวมาอาบน้ำกัน
อย่าโอ้โหวิ่งผ่านเลย
อันนี้เราก็จะใช้ครีมอาบน้ำตัวเดิมนะครับ จะมาอาบน้ำกัน
หยุดวิ่งผ่านงั้นโดน
ค่อยๆบีบ ค่อยๆบีบให้มันเป็นฟองนะครับ เราจะบีบเป็นฟองประมาณนี้นะครับแล้วเราก็ลูบไปที่ตัวน้องเลย
ไอตัวนี้กินน้อย แต่ตัวผู้ทั้งคู่
นี่ครับแมวแห้ง อันนี้ก็จะเริ่มชอบเคิร์มนะครับ
เอาเล่นแล้วโอ้ทำกล้องสั่นเลย
เอาตัวนู้นออกมาเห็น จับกอดไว้เลย กอดไว้นั่นๆจับมาอาบน้ำ
เราจะค่อนข้างอาบน้ำมัน
ก้มมา
เป็นการอาบน้ำแห้งนะครับ ค่อยๆลูบที่ตัวน้อง
ผ่านกล้องละ
ลูบแบบว่า
มาตรงนี้
สวนเข็มนะครับ
เอาให้อะ ตายเห็นตอน
ค่อยๆลูบมันจับมันนอนก็ได้ครับปึ้มเพื่อความง่าย นี่ค่อยๆจับตัวน้องเบาๆนะครับ
จริง
ลูบ ฟองไปที่ทั่วๆเพื่อทำความสะอาดต่างๆตัวนี้จะเป็นสูตรไล่หมัดด้วยนะครับ
ไม่กินแล้ว
เดินไปทางนู้นทางนู้น
นี่นะครับ เดี๋ยวน้องก็จะชุ่มไปแล้วเดี๋ยวค่อยมาเช็ดอีกที อาการจะเป็นอย่างนี้นะครับ
เย
ลูบ้ค่อยๆลูบ
ไปเลยไปเลยไปที่
ก็จะเป็นแชมพูในการล้างขนแมวหางก็อย่าลืมนะครับเพราะเดี๋ยวมันเป็นที่เพาะหมัด ตัวนี้ไม่ค่อยชอบอาบน้ำก็เลย นี่เป็นการอาบน้ำของเขาครั้งแรก แห้ แล้วเราก็จะมาเช็ดตัวน้องเลยพอเสร็จแล้วเราก็เริ่มเช็ดตัวนะครับ เช็ดลูบตามนี้เพื่อให้ขน ที่ มัน
เดินไปทาง
เสียก็จะหลุดร่วงออกมาครับ ค่อยๆเช็ดตัวน้องไปให้แห้ง แป๊บนึงครับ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  ค่อยๆเช็ดตัวน้องไป ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเช็ดยากหน่อยครับเพราะว่าเขาไม่ค่อยชอบการอาบน้ำสักเท่าไหร่ สักครู่นะ
หันกล้องไปดู KO ด้วยไหมยังดูยังแอบดูอยู่นะ
น้องก็จะนิ่ง นี่ครับเราค่อยๆลูบไป เพื่อเป็นการกำจัดขนหลุดกันนะครับเราก็จะทำนี้ค่อยๆลูบไป
จริง
น้องก็จะ อันนี้จะเป็นค่อนข้างนี้เพื่อให้ขนหลุดร่วงนะครับ ค่อยๆลูบเลย น้องขนน้องก็จะเงาขึ้นครับ เดี๋ยวเรามาทำคลิปแนะนำ ตัวน้องกันในคลิปหน้านะครับอันนี้เรามาให้ดูก่อนการอาบน้ำแมวด้วยผลิตภัณฑ์อาบน้ำแมวตัวนี้แต่ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์นะครับเรามารีวิวของอย่างเดียว แล้วก็ปิดให้มันเรียบร้อยก่อนมันเป็นโฟมนะครับ ปึ๊บ ค่อยๆลูบไปที่ตัวน้อง
ไง
อันนี้คือน้องมีการตื่นตกใจกล้องนะครับน้องไม่เคยออกกล้อง แล้วก็พลิกตัวน้องไปอีกด้านหนึ่งปึ๊บ ดูเหมือนพฤติกรรมจะรุนแรงไปหน่อยนะครับแต่เราพยายามจับเบาๆน้องจะจั๊กจี้ครับตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาติน้องก็เลยจะไม่ค่อยติดปัญหาเท่าไหร่ครับ น้องเป็นขี้รำคาญครับเราค่อยๆลูบน้องไป
มันถวยเอามาเลยกลัวเสียงประตู
ค่อยๆลูบไปครับจนกว่าน้องจะเคลิ้มตอนนี้รู้สึกว่าน้องจะเริ่มผ่อนคลายแล้วครับผ่อนคลายค่อยๆผ่อนคลายค่อยๆลูบไปเรื่อยๆครับให้มันผ่อนคลายพอสักพักน้องก็จะวิ่งปรู๊ดไปเลยเราก็จะตามมันไม่ทัน
ปล่อยปุ๊บหนีเลย นี่หันกล้องทันนะ
นี่นะครับค่อยๆลูบตัวน้องไป
เมื่อกี้กินอยู่แล้ว
จับยืนครับน้องยืนปึ๊บเราค่อยๆลูบจับตรงนี้นะครับอ้อมไปจับให้สนิทมือแล้วก็ลูบออกไปเรื่อยลูบ ปลายของน้องนะครับ น้องไม่ค่อยชอบแล้วน้องจะหนีแล้วครับน้องก็มาเกาท้องน้อง
เคโออาจจะออกกล้องเยอะหน่อยก็เลยค่อยชอบ
ทำได้ตัวละ
อืม
นุ่มไหมครับ เดี๋ยวอาบน้ำแป๊บนึงจะได้ตัวสะอาดครับ เดี๋ยวนี้อีกแล้วครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไม่มีอันตรายต่อแมวนะครับ ไว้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  นี่น้องเริ่มเคลิ้มนะครับเริ่มติดใจไป ปลายแขนเพื่อกำจัดขนที่มันหลุดนะครับ ทั้งสองข้างเลย ค่อยๆลูบไป แต่ขาน้องจะไม่ค่อยชอบนะครับ ค่อยๆลูบไป เบาๆเบาๆมือไม่ต้องหนักมือมากครับ
โอ้วิ่งผ่านกล้องเลย
ไปนอนด้วย
แล้วก็หวีไปที่หางมันเลยนะครับเพื่อกำจัดขน แล้วดูรูตูดน้องหน่อยครับว่ารูตูดน้องเปื้อนหรือเปล่า นี่แมวจะชอบมากเลยครับหลับเลยนี่เห็นไหม นี่ครับมันหลับเลย
เอาไปนอนด้วย
อย่าเอามือมาจับ
ไปนอนในห้อง
นี่หลับเลย
หลับแล้ว
โอ้วิ่งผ่านกล้องเลย
ไปนอนด้วย
แล้วก็หวีไปที่หางมันเลยนะครับเพื่อกำจัดขน แล้วดูรูตูดน้องหน่อยครับว่ารูตูดน้องเปื้อนหรือเปล่า มันจะแค่เริ่มคัน
วิ่งผ่านกล้องต่อหน้าต่อตา จะวิ่งอีกอ่ะนี่
แมวมันจะชอบไหมครับจะเคิร์มไหมครับ โดดเข้ามาใกล้ๆค่อยๆถ่ายแล้วเลื่อนมาตรงข้างหน้า
มันจะเล่นแบบนี้ จ้องมอง
น้องแมวกำลังเคิร์มอยู่ครับ ตอนนี้น่าจะเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็สะอาดแล้ว กำจัดขน ผลิตภัณฑ์เป็นของธรรมชาติอันนี้เรามารีวิวการอาบน้ำแมวด้วยแชมพูแห้งนะครับ แล้ว
นั่นแหละ
หยุดก่อนอ่ะ นี่ตอนนี้แมว
เต็มน้ำมาเต็มยังลูก
ขนนิ่มแล้วนะครับนี่ ให้ดูใกล้ๆเลย
น้ำเต็มยัง น้ำเต็มขวดยัง
ให้ดูใกล้ๆเลยว่าน้องแมวนิ่มมาก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ทำไมอ่ะ
อย่าลืม
ไปที่ทั่วที่
กดไลค์
ต้องหวดเจ้าของ
กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Family Tip ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
อุ้ยขวดทองอีกแล้ว
บ๊ายบาย ค่อยๆถ่ายตามไปเบาๆช้าๆ แล้วก็หยุดโอเค นั่นแหละ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางเราต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ครั้งหน้าจะไปสถานที่ไหนจังหวัดอะไร อย่าพลาดติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ หากไม่อยากพลาดตอนใหม่ๆของพวกเราช่อง Family Tips รบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ